สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมชั้นใบเตยดอกบัว สูตรนี้แป้งเหนียวนุ่มหอมมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูขนมชั้นในวันนี้นะคะ จะเป็นสูตรที่แม่ซีเคยทำไว้แล้ว แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าขนมชั้นที่ออกมามีความเหนียวนุ่ม นุ่มข้ามวันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่แข็งกระด้างเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือน้ำใบเตยที่เราทำไว้นะคะ น้ำตาลทรายขาว หัวกะทิ เกลือป่น กลิ่นมะลิ สีผสมอาหารสีเหลืองมะนาวพิมพ์ซิลิโคน วันนี้แม่ซีใช้ลายดอกบัวนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า เซนติเมตรค่ะ สามารถซื้อได้จากร้านวัตถุดิบเบเกอรี่หรือว่าในเว็บ Shopee ก็ได้นะคะ ตัวนี้แม่ซีสั่งมาจากเว็บ Shopee โหลละ สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ dropper นะคะ สุดท้ายเลยส่วนผสมที่สำคัญก็คือแป้งค่ะ เราจะใช้แป้งทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ ก็คือแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็แป้งท้าวค่ะตัวแป้งท้าวเนี่ยจะทำให้ขนมชั้นของเรามีความเหนียวนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สำหรับเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าคนที่หาแป้งท้าวยากค่ะ สามารถใช้สูตรที่แม่ซีเคยทำโดยไม่ใส่แป้งท้าวได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ และสำหรับคนที่ถามกันมาหลายคลิปเลยนะคะ ว่าแม่ซีใช้แป้งยี่ห้ออะไร ตามที่เห็นเลยค่ะ ตราหมีคู่ดาวนะคะ จริงๆแล้วยี่ห้อนี้ตั้งแต่แม่ซีทำคลิปขนมไทยมานะคะ เกือบสองปีแล้ว ใช้ยี่ห้อนี้มาโดยตลอดนะคะ แป้งเขาดีมีคุณภาพมากๆเลย ทำขนมออกมานะคะ เป๊ะทุกเมนูค่ะ ใครที่อยู่ภาคตะวันออกจะค่อนข้างคุ้นกับยี่ห้อนี้นะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ภาคอื่นเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นมากนัก เนื่องจากว่าฐานการผลิตหรือว่าบริษัทเขาจะอยู่ที่ภาคตะวันออกนั่นเองค่ะ แต่อดใจรอสักครู่นะคะ ทางบริษัทเนี่ยกำลังขยายการตลาดไปสู่ภาคอื่นๆแล้วค่ะ แต่ถ้าใครอดใจรอไม่ไหวนะคะ สามารถสั่งได้ที่ช่องทางช้อปปิ้งออนไลน์พวก Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาต้มน้ำกะทิกันก่อนนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว และเกลือป่นค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางหรือว่าไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือละลายดีนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดค่ะ ไม่งั้นกะทิจะแตกมันนะคะ นี่นะคะ พอทุกอย่างละลายดีแล้วก็กะทิเริ่มร้อน ไม่ต้องถึงกับเดือดนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เทแป้งทั้งสามชนิดลงไปในชามผสมได้เลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำกะทิที่เราทำไว้ลงไปนะคะ เทในขณะที่ยังร้อนๆเลยค่ะ อีกมือนึงก็ใช้ตะกร้อมือคนตลอดเวลาเพื่อไม่ให้แป้งเป็นเม็ดนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะทำการกรองหนึ่งรอบเพื่อให้แป้งเนื้อเนียนค่ะ ใส่กลิ่นมะลิลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งเนี่ยไปแบ่งเพื่อผสมน้ำใบเตยแล้วก็สีกันค่ะ แบ่งแป้งออกเป็นสองชามเท่าๆกันนะคะ ใครจะใช้วิธีการกะหรือว่าชั่งน้ำหนักเอาก็ได้นะคะ จากนั้นก็แบ่งใส่ถ้วยเล็กสักประมาณสี่ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้วยเล็กให้หยดสีผสมอาหารสีเหลืองมะนาวลงไปนะคะ ให้ออกสีเหลืองเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ อีกถ้วยหนึ่งก็ใส่น้ำใบเตยค่ะ เท่านี้นะคะ แป้งขนมชั้นของเราก็พร้อมนึ่งแล้วค่ะ ก่อนหยอดขนมเราจะต้องนึ่งพิมพ์ให้ร้อนก่อนนะคะ เรียงพิมพ์ลงไปในรังถึงให้เต็มเลยค่ะ แล้วก็ต้มน้ำจนเดือดใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ จากนั้นนำพิมพ์ลงนึ่ง ใช้เวลาประมาณห้านาทีค่ะ ไม่ต้องปิดฝาก็ได้นะคะ พอเรานึ่งพิมพ์จนร้อนนะคะ ชั้นแรกที่จะหยอดก็คือแป้งสีขาวค่ะ อย่าลืมนะคะ การทำขนมชั้นต้องคนแป้งก่อนหยอดค่ะ เพราะตอนที่เราวางเอาไว้นะคะ แป้งจะมีการนอนก้นค่ะ ตำแหน่งที่หยอดสีขาวนะคะ ก็คือกลีบทั้งสามกลีบตรงนี้ค่ะ หยอดให้เต็มเลยนะคะ รวมถึงขอบกลีบทั้งหมดเลยค่ะ จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถหยอดตั้งแต่อยู่บนรังถึงได้เลยนะ แต่แม่ซีเอาออกมาหยอดข้างนอกเพื่อความชัดเจนค่ะ หยอดสามกลีบนี้ให้เต็มก่อนนะ แล้วก็ตรงขอบนะคะ ต้องเบามือหน่อยนะ ค่อยๆหยอดไปค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำการนึ่งทั้งหมด สาม นาทีค่ะ ใช้ไฟกลางหรือไฟกลางค่อนแรงได้เลยนะคะ พอครบ สาม นาทีก็เปิดฝาได้เลยนะคะ ทีนี้เวลาเปิดฝาต้องเปิดด้วยความรวดเร็วค่ะ อย่าให้ไอน้ำเนี่ยหยดลงบนขนมได้นะคะ มาดูใกล้ๆค่ะ พอสีขาวสุกนะคะ เขาก็จะมีลักษณะใสแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะหยอดสีเหลืองลงไปบนเกสรค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทำการนึ่ง สาม นาทีเช่นกันนะคะ สีเหลืองก็สุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะหยอดสีเขียวลงไปเลยค่ะ ต่อไปง่ายแล้วนะคะ ใช้ช้อนขนาดหนึ่งช้อนชานะคะ ตักค่ะ แล้วก็เทลงไปเลย อย่าลืมคนแป้งก่อนทุกครั้งนะคะ เราจะนึ่งไฟกลาง ห้า นาทีค่ะ ต่อไปก็สีขาวเลยค่ะ นึ่งไฟกลาง ห้า นาทีค่ะ ชั้นต่อไปก็สีเขียวนะคะ นึ่งไฟกลาง ห้า นาทีค่ะ มาถึงชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ สีขาวค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะ เราจะนึ่งนานหน่อยค่ะ เราจะนึ่งทั้งหมด เจ็ด นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ ตอนนี้ขนมชั้นของเราก็สุกแล้วนะคะ เราจะพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทค่ะ จากนั้นมาแกะออกจากพิมพ์กันนะคะ วิธีการแกะพิมพ์นะคะ ให้แซะขอบให้รอบก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ปลิ้นพิมพ์เลยค่ะ เบามือหน่อยนะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขนมชั้นดอกบัวนะคะ เรามาลองชิมกันนะคะ ดูความเหนียวนุ่มค่ะ อืม เหนียวนุ่มหอมมันอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ขนมชนิดนี้นอกจากทำง่ายแล้วยังสวยงามอีกด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ